ตอนนี้นะคะเราจะเอาไข่ไปต้มเพื่อพิสูจน์ว่าไข่จะเป็นไข่ออนเซนในนาทีที่เท่าไหร่กันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับจุ๊บแจง <laughs> ตามมาโอเคไป สิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือหินแกรนิต ค่อนข้างใหญ่มาก
Geology road tour
สวัสดีครับพบกับรายการ Geology road tour วันนี้ผมก้องธนกิจไม่ได้มาคนเดียวเนอะเรามากันหลายคนเลยแต่ว่าพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งจะรออยู่อีกที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าเขาอยู่ที่ไหนวันนี้เนี่ยจุดแรกที่ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับหลักฐานของรอยเลื่อนแม่จันว่า หลงเหลืออะไรกันอยู่เราไปติดตามกันกับ Geology road tour ในตอนนี้กันเลยครับ
เหนื่อยค่ะ
เนี่ย
แล้วก็
ตอนนี้เราอยู่บน ผาสามเหลี่ยมครับจริงๆเราขึ้นมาตรงนี้เรามองไม่เห็นอะไรหรอก แต่อยากจะรู้ว่าเออ มันชันขนาดไหนเพราะว่า ในแนวรอยเลื่อนอ่ะมันเวลามันผุ มันผุอย่างเงี้ยมันจะเป็นรูปผาสามเหลี่ยมเหมือนรูปที่เราเอาขึ้นให้ดูนะฮะซึ่งผาสามเหลี่ยมเนี่ย มันเกิดจากการที่ เวลารอยเลื่อนมันเฉือนกันมันพาดผ่านกันเรียบร้อยมันก็มีการ แตกหักกัน นะทำให้ภูเขามันมีลักษณะเป็นผาสามเหลี่ยม แล้วก็ ผาสามเหลี่ยมที่รอยเลื่อนแม่จัน ชันมากๆเลย แล้วเราขึ้นมาทำอะไรครับ <laughs> ตอนนี้ ก็ขึ้นมาดู รอยเลื่อนแม่จันเนี่ยครับไป
เราก็เชื่อมือนะคะคือเรา
วันนี้วันที่สองของการทำงานนะครับก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะฮะ ตอนนี้ พวกเรากำลัง อยู่ที่ไหนไม่รู้ฮะ <laughs> ดูสิ กำลังขึ้นเขาครับ ซึ่งภูเขาอันนี้ก็คือภูเขาอันเดียวกับที่เราไปขึ้นเมื่อวานสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่า เรา เจอ หินแกรนิต ค่อนข้างใหญ่มากคุณแจเป็นไงบ้างตามล่าหาน้ำตกวันนี้
โอเคเลยค่ะ
อันนี้
น้ำตกจริงๆอยู่ข้างบนนู่น
<laughs>
กินข้าวมันได้แล้ว
ใช่ถึงน้ำตกสักทีครับน้ำตกตาดทองนะฮะที่ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะฮะน้ำจะอาจจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่า น้ำเนี่ย สังเกตดูว่า มันจะไหลมาจากช่องหิน ซึ่งปกติถ้าเราเป็นน้ำตกเนี่ยมันจะเป็นแบบเวิ้งขนาดใหญ่หรือว่าเป็นลำธารขนาดใหญ่นะฮะซึ่งหินแกรนิตนี้บริเวณนี้จะค่อนข้างแตกหักง่ายแล้วก็มีพวกรอยแตกรอยแยกนะฮะทำให้น้ำมันก็สามารถซ้อเข้ามาในรอยแตกรอยแยกของชั้นหินได้เป็นปกติครับเพราะว่าบริเวณนี้ก็มี แนวรอยเลื่อนแม่จันพาดผ่านนะครับก็รังสรรค์ให้เกิดความสวยงามทางธรรมชาตินะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยบริเวณที่ ตำบลป่าตึงนะครับยังมีน้ำตกอีกหลากหลายที่เลยนะก็มีน้ำตกห้วยกลางป่านั้นจะเป็นน้ำตกที่ไซส์ใหญ่กว่านี้แน่นอนถ้าไปแล้วคุ้มมากๆนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับมีพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับรอเราอยู่อีกที่หนึ่งเลยนั่นก็คือที่พุน้ำร้อนป่าตึงนั่นก็คือพี่จุ๊บแจงเมื่อสักครู่นี้นะครับเราไปดูว่าพี่จุ๊บแจงจะพาเราไปทำกิจกรรมอะไรจะพาเราไปต้มไข่หรือเปล่านะครับไปเจอกันที่พุน้ำร้อนป่าตึง
ตอนนี้นะคะเราจะเอาไข่ไปต้มเพื่อพิสูจน์ว่าไข่จะเป็นไข่ออนเซ็นในนาทีที่เท่าไหร่กันนะคะ
A few moments later.
หลังจากที่เราไปต้มไข่กันมาแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าไข่ที่เราต้มจะเป็นยังไงกันนะคะ เนี่ยนะคะพร้อมหรือยังคะพร้อมนะคะ อันนี้ไข่ที่เราต้มนะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ จะเป็นลักษณะของไข่ออนเซ็นเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบไข่ยางมะตูมก็เพิ่มอุณหภูมิได้เลยนะคะ เพิ่มเวลาได้เลยนะคะ เพิ่มความอร่อย อืม อร่อยใช้ได้เลยค่ะ
ซึ่งลักษณะการเกิดของพุน้ำร้อนป่าตึงนะครับ ก็จะเกิดจากน้ำผิวดินหรือน้ำฝนนะครับ ไหลเข้าไปตามแนวรอยแตกของชั้นดินหรือชั้นหิน ไปเก็บสะสมบริเวณใต้พื้นผิวโลกนะครับ และเมื่อแหล่งน้ำเนี้ยได้รับความร้อนจากการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีของหินแกรนิตนะครับ หรืออาจจะรวมถึงความร้อนจากการเคลื่อนตัวจากแรงเฉือนของกลุ่มรอยเลื่อนแม่จันนะครับทำให้ อุณหภูมิและความดันของน้ำเนี่ยสูงขึ้นนะครับ และไหลกลับขึ้นมาตามแนวรอยแตก และรอยแยกของชั้นหินเกิดเป็นพุน้ำร้อนป่าตึงให้เราได้เห็นดังเช่นปัจจุบันนะครับ
รอยเลื่อนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ ยังทำให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาสามเหลี่ยมและพุน้ำร้อนป่าตึงนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ Geology Road Tour ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว วันนี้พี่ต้อมกับพี่จุ๊บแจงจะขอตัวไปแช่ออนเซ็นกันก่อนนะครับ และในคลิปหน้ารายการจะพาไปเที่ยวไปชมไปให้ความรู้ที่ไหน คอยติดตามกันเลยนะครับ บ๊ายบาย